ชีวิตคนเรานะครับ บางครั้งมันก็เหมือนละครนะครับ บางทีเราดูละครน้ำเน่าหรือละครช่วงเย็นนะครับ พอมาเปรียบเทียบกับชีวิตคนนะครับ เราคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่สิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้มันก็เป็นไปได้นะครับ เรื่องกำลัง เรื่องที่ผมกำลังจะเล่านะครับ คือชีวิตยิ่งกว่าละครนะครับ ทำงานหนักมาทั้งชีวิตนะครับ แต่ต้องมาลำบากตอนแก่นะครับ มันมีเมื่อวานนะครับ ตอนเย็นนะครับ ฝนตกนะครับ ผมขับรถกลับจาก เอ่อ ตลาดนะครับ ขับรถสวนกับ เอ่อ ชายคนหนึ่งนะครับ อายุเกือบจะเจ็ดสิบแล้วนะครับ เพื่อนๆลองนึกภาพตามผมนะครับ ชายคนหนึ่งนะครับ อายุเกือบเกือบเจ็ดสิบแล้วนะครับ เดินก็ไม่ค่อยจะคล่องแล้วนะครับ หลังก็ค่อมนะครับ ขี่รถสามล้อนะครับ รถพ่วงนะครับ ลุยฝนนะครับ เพื่อไปรับหลานชายนะครับ ซึ่งเป็นหลานเนี่ยเป็นลูกของลูกชายแกนะครับ ทำไมผมถึงบอกว่าชีวิตยิ่งกว่าละครนะครับ ทำงานหนักมาทั้งชีวิต แต่ต้องมาลำบากตอนแก่นะครับ ชีวิตของแกเนี่ยทำงานจะเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีวันหยุดเลยนะครับ ทำงานทุกวันนะครับ จันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ จะหยุดก็แค่วันที่ไม่สบายหรือป่วยหรือเจ็บไข้เท่านั้นนะครับ เงินที่หามาได้ก็ให้เมียหมดนะครับ แล้วก็เป็นจะเรียกได้ว่าเป็น หัวเรี่ยวหัวแรงหลักเลยก็ว่าได้นะครับ ในการหาเลี้ยงครอบครัวนะครับ ภาพจำในวัยเด็กของผมเนี่ยจะจำจนติดตาจนมาถึงทุกวันนี้นะครับ ก็คือแกทำงานนะครับ เช้าจดเย็นทุกๆวันนะครับ จันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ ผมก็ไม่คิดนะครับว่าชีวิตแกจะต้องมาลำบากตากตำนะครับ ไม่ทำก็ไม่มีเงินใช้นะครับ เพราะว่าไม่มีลูกคนไหนเลยนะครับ ที่จะหยิบยื่นมาให้นะครับ ซ้ำร้ายนะครับ ตอนเมียตายนะครับ ได้สั่งเสียกับคนหรือหลานคนสนิทนะครับ ว่าให้แบ่งที่ที่เป็นที่ทำกินนะครับ ทั้งสองแปลงให้ลูกทั้งสองคนนะครับ โดยที่เมียเนี่ยไม่ได้คิดเลยว่าผัวที่อายุใกล้เจ็ดสิบแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าลูกคนใดคนหนึ่งเนี่ยไม่ดูแลหรือส่งเสียเนี่ย แกจะเอาเงินที่ไหนใช้นะครับ ซึ่งตอนนั้นญาติที่เป็นญาติของแกนะครับ ก็คิดแบบนั้นแต่ก็ไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวนะครับ แล้วเหตุการณ์นั้นมันก็เกิดขึ้นจริงๆนะครับ เมื่อแบ่งที่เสร็จไม่กี่ปีนะครับ ลูกสาวก็ซึ่งเป็นคนโตก็ขายที่ไปแล้วนะครับ ที่เกือบเกือบยี่สิบไร่นะครับ สิบเก้าไร่กว่านะครับ ขายแล้วก็เงียบไปเลยนะครับ ไม่เคยติดต่อกลับมาหาพ่ออีกเลยนะครับ ทำร้ายก็ข่าวล่าสุดก็ไปออกรถป้ายแดงนะครับ ขายที่ไปออกรถป้ายแดงนะครับ ไม่ได้ติดต่อไม่ได้ส่งเสียเงินมาให้พ่อเลยนะครับ ส่วนลูกชายเขาอีกคนนึงนะครับ ที่แกเนี่ยคอยไปรับไปส่งหลานนะครับ ก็เสียผู้เสียคนไปนะครับ ถ้าใครเคยฟังจากคลิปก่อนๆก็จะรู้ดีนะครับว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ตอนนี้รายได้หลักๆแกก็มาจากสวนยาสวนยางนะครับ สวนยางที่เป็นที่เคยเป็นที่ดินของแกนะครับ ที่เมียแกสั่งเสียแล้วก็สั่งให้แบ่งให้ลูกชายคนเล็กนะครับ ซึ่ง พอหลังจากที่ดินเป็นของลูกชายคนเล็กนะครับ ลูกชายแกก็ เนื่องจากไปมั่วสุมอบายมุขนะครับ ก็อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ อารมณ์ดีก็พูดดีนะครับ อารมณ์ร้ายก็บางครั้งถึงขั้นไล่ออกจากบ้านนะครับ แล้วทุกวันนี้แกก็คือทำงานในสวนยางกรีดยางมาได้เงินมาก็ต้องเอาเงินมาแบ่งให้ลูกชายครึ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งลูกชายก็ไม่ได้ทำงานนะครับ รอรับแต่เงินส่วนแบ่งอย่างเดียวนะครับ ทั้งที่แกลำบากตากตำมาทั้งชีวิตเพื่อเลี้ยงครอบครัว แล้วก็เป็นคนที่ปลูกต้นยางขึ้นมาเองนะครับ แต่ว่าสิ่งที่แกได้สร้างมาตั้งแต่วัยที่แกยังมีลงมีแรงนะครับ กลับไม่สามารถมาดูแลชีวิตแกหรือว่าสร้างความมั่นคงให้แกได้เลยนะครับ ใครจะไปคิดนะครับว่าในอนาคตข้างหน้า ลูกที่แกรักนะครับ จะไม่มีใครเหลียวแลแกเลยนะครับ ตอนนี้ถ้าใครเห็นหน้าแกก็จะรู้นะครับว่าดวงตาที่เศร้าหมองนะครับ แต่ก็ไม่มีทางเลือกนะครับ เมื่อท้องมันหิวก็ต้องอดทนทำต่อไปนะครับ ทำจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตนะครับ ส่วนคนเป็นลูกก็ ก็ไม่รู้นะครับว่าจะรับรู้ถึงความลำบากของพ่อของเขาหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะไปเสพสุขกับการขายที่แล้วก็เอาเงินไปซื้อความสุขสบายนะครับ ซื้อสิ่งที่ตัวเองอยากได้นะครับ ก็อยากจะมาเล่านะครับว่าชีวิตคนเราเนี่ย ส่วนหนึ่งก็บางคนก็อาจจะบอกว่ามันขึ้นอยู่กับบุญกับกรรมเก่านะครับ มันก็อาจจะจริงนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เรากำหนดกฎเกณฑ์แล้วก็ไม่สามารถจะควบคุมได้นะครับ แต่ว่า มีบางอย่างที่เราควบคุมได้นะครับ ก็คือการจัดการนะครับ บางครั้งเราก็ต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้บ้างนะครับ ในยามที่เราไม่สามารถที่จะทำงานได้แล้วนะครับ ก็ ก็เลยทำคลิปนี้นะครับ เพื่อมาเป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็เป็นแง่คิดนะครับ ในวัยที่เราหมดแรงไม่สามารถจะทำงานได้อย่างต่อเนื่องเหมือนสมัยหนุ่มๆที่เรามีเรี่ยวมีแรงนะครับ ทำงานตากตำได้อย่างสบายนะครับ วันนั้นเราควรคิดเผื่อไว้วันข้างหน้าในวันที่เราเนี่ยไม่สามารถจะใช้แรงได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ อาจจะกันเงินส่วนหนึ่งเก็บเก็บทยอยไว้นะครับ เผื่อไว้วันหนึ่งมาถึงวันนี้เราไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่นะครับ ไม่อย่างนั้นเราก็จะเป็นวัยที่ไม้ใกล้ฝั่งนะครับ รอวันนะครับ รอวันจากไป แล้วก็ถ้าไม่มีแรงก็ได้แค่เงินคนชรานะครับ จุนเจือนะครับ ซึ่งตอนนี้น้าคนนั้นก็เป็นแบบนั้นนะครับ ยางที่ขายได้แต่ละครั้งก็แค่หลักร้อยนะครับ แบ่งแล้วก็เหลือหลักร้อยนะครับ เพราะว่าขายทีก็ได้ไม่กี่พันนะครับ บางครั้งก็พันกว่าบาท บางครั้งก็เจ็ดแปดร้อยนะครับ แบ่งก็เหลือแค่หลักร้อยนะครับ เงินอีกส่วนหนึ่งที่ได้นะครับ เป็นรายได้แกก็มาจากเงินคนชรานะครับ เรื่องนี้ถามว่ามันมีส่วนผิดพลาดตรงไหนนะครับ ที่ทำให้ชีวิตน้าเขาเป็นแบบนี้นะครับ ในมุมมองนะครับที่ผมวิเคราะห์นะครับ ก็คือ ความเป็นคนเกขี้เกรงใจของคนนะครับ แล้วก็ จะเรียกว่าไม่มีปากมีเสียงก็ว่าได้นะครับ ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เนี่ย อันนี้เป็นคำที่ไม่เลยเกินไปเลยนะครับ เพราะว่าเมียแกค่อนข้างเผด็จการ แล้วก็ แกก็ไม่มีปากมีเสียงนะครับ แล้วก็ว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นนะครับ นี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ชีวิตแกเป็นแบบนี้นะครับ คือไม่มีความ เอ่อ เด็ดขาด แล้วก็ใครว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นนะครับ เมียแบ่งให้ลูกหมดก็เอาแบบนั้นเลยตามเลยนะครับ สุดท้ายก็ไม่มีใครเหลียวแลแกจริงๆนะครับ ก็มาเล่าคลิปนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับ หวังว่าเพื่อนๆอยู่ในวัยทำงานนะครับ จะเตรียมเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้ใช้ในยามเกษียณนะครับ ก็คลิปนี้ไว้ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ